สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับรายการ RF OK กันอีกแล้วนะครับ
โอเค
แล้ววันนี้เรามีแขกรับเชิญคนแรกของรายการเรามาด้วย ซึ่งก็คือแซร่า
แล้วซาร่าอยากให้เราแนะนำ trick อะไร
คือตอนนี้นะคะเซล่าอยากเลี้ยงลูกเต่าค่ะ ก็เลยจะมาให้พี่ๆแนะนำว่าเซล่าควรจะเลือกยังไงดี
แซร่าอยากเลี้ยงเต่าบกหรือเต่าน้ำครับ
อยากเลี้ยงเต่าบกค่ะ
เต่าบกซะด้วย
นี่เลย sulcata เลี้ยงง่ายโตไว
แล้วลูกเต่าเราจะมีวิธีเลือกยังไงคะ
ก็อย่างแรกเลยเนี่ยควรจะดูที่หน้าตาของเขานะ
หน้าตาสวยหล่ออย่างเงี้ยเหรอคะ
ไม่ใช
ไม่ใช่
่
ก็ตาใสเปิดทั้งสองข้าง
อืม
นะ แล้วก็อย่างที่สองของหน้าตาคือจมูกไม่มีน้ำมูกไม่ตันด้วย
คือถ้ามีน้ำมูกก็คือเป็นหวัดอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่เหมือนคนน่ะมันหวัดไม่สบาย
อืม
อีกอย่างหนึ่งที่เราต้องดูนะครับก็คือกระดอง อย่างที่เราเคยได้ยินกันว่าไม่เบิ้ลไม่เบี้ยว
อะไรคือเบิ้ลคะ
เบิ้ลก็คือเต่าบกปกติเนี่ยกระดองของเขาแถวกลางจะมี5แผ่น ส่วนแถวข้างทั้งสองข้างจะมีข้างละ4แผ่น ถ้าเขามีเกินแบบนี้แสดงว่ากระดองเบิ้ล
อืม อ๋อคือนี่ใช่ไหมคะที่เกินมาอ๋อ
ใช่ครับหรือถ้าขาดไปก็ถือว่าเป็นตำหนิเหมือนกัน
คือเราก็ต้องเลือกที่ตรงนี้ด้วยว่าจะไม่มี่เบิ้ล
ใช ครับ
อืม
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งคือรูปทรงของกระดอง ต้องดูว่าไม่ให้เขาเบี้ยวไปข้างใดข้างหนึ่ง ลองดูให้เขาโค้งเท่ากันนะครับ ทั้งด้านหน้าด้านข้างแล้วก็ด้านหลังเลย
อ๋อ
แล้วก็อย่าลืมว่ากระดองเนี่ยต้องแข็งด้วยนะไม่นิ่ม
แล้วต้องดูอะไรอีกไหมคะ
อย่างที่สามเนี่ยควรจะดูที่เล็บนะข้างหน้าควรจะมี5เล็บข้างหลังควรจะมี4
อืมคือข้างหน้ามีห้าเล็บข้างหลังมีสี่เล็บคือเล็บสมบูรณ์ใช่ไหมคะ
ใช่นั่นคือสมบูรณ์ค่ะ
อืม
และข้อที่4นะครับ เต่าที่สุขภาพดีก็คือเต่าที่ active แล้วก็เดินเก่งนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าที่ร้านเขามีผักให้กิน เราก็ควรจะเลือกเต่าตัวที่กินดีๆ
อืม
ก็อย่าไปเลือกตัวที่น้ำหนักเบาเกินไปนะ
อ๋อค่ะ
และนี่คือ trick ง่ายๆ4ข้อนะครับ ในการเลือกลูกเต่าบกไปเลี้ยงนะครับ
คือซาร่ารู้สี่ข้อนี้ซาร่าก็สามารถเลือกลูกเต่าไปเลี้ยงเองได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่แล้วครับ
ค่ะยังไงก็ต้องขอบคุณพี่โอ๊ตพี่เคมากนะคะเดี๋ยววันนี้ซาร่าเลือกเลย
ดีค่ะ
ยินดีเลยครับ แล้ววันนี้รายการ RF OK ของเราก็ได้จบลงแล้ว
โอเค
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ